สวัสดีค่ะ ทุจ้า คำนับที่หนึ่งคำนับที่สองจ้าเอ๋ว้ายเอ๋ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าตอนนี้อยู่กับแพรวพราวแล้วก็อยู่กับป้าแจ๋วจ้า
สวัสดีค่ะ
อ๋ออย่ากันแม่อย่ากันแม่ ตึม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 ว้าย ตึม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 ว้าย
โอ้ย
เอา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  เอาปะปะปะให้แม่แอนถือให้กล้อง เอาตึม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 ว้าย ว้าย นะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปบ้านลุงกันนะคะ
ไปหาหน่อง
ไปจะวัดดีปีใหม่พ่อลุงพ่อลุงพ่อลุง ตึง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 ว้าย ตึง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 ว้าย
พ่อลุงอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยอยู่โทรหาแล้วแหละ ว้าย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
จะปงเหียนชาจะปนเหียนวะ
โอ้ย
ชาจะปนเหียนวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
คงว่าเหียนดอกดาคนยังไง
เงื่องเธอเลือกขึ้นดิ
ตึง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 ว้าย ตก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 ว้าย ตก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  ตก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  ตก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 
โอ้ยนาริตะ
ตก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 
เดี๋ยวนอนทำไม
ตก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 
เป็นอย่างอูหนองนอนอยู่ดอกเนี่ย
ตกตกตกมวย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 ตึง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  เอาเฮ้ย เอ้ยยืนจิบ่อยู่เลยตึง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 ว้ายตกมวย
เอามือสอนอ้อนมือขึ้นพนังรับรีบอ่ะ
เออ รับค่าตาพอ
นาริตะเป็นหายเนาะ
เป่าพอ
เอออยากนอนบ่ยอมนอนเร็วคนเดียว
ตึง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 
ฟื้น
ว้ายตาบาสองขึ้นเหรอเดี๋ยวนอนนอนตะเวน5-6 ทุ่ม เวลาเก่าเลยแต่ว่าอันนอนนอนจำเพื่อแรงอย่าปล่อยให้นอนดุดฮอดอันนั้นปลุกเอาเลย
ว่าเดี๋ยวผมก็ทายไง
เมื่อวานกับปลุก
เออขาเอาเก็บ
ยอดนี่
ตึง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  โอเคตึงตึงตึงว้ายตกเลยนะ มันจิตกมันจิตกมันจิตกว่ะเอาโอ้ยพ่อหักฉันอ่ะ มันจิตกมันจิตกมันจิตกอ่ะ ดวงใจของคุณแม่นี่เทพ นี่เทพ หนึ่งตึงตึงกันตึงตกไว้ตกตกตกมันจิตกไว้ อยากนอน อยากนอนแห้ง
รับลูกรับ
คุณอยากนอนแห้งโอ้โอ้ ตึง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  อุ้ย
ไม่ได้กับสวงบ่
ยังไงกับมาสวงเตี้ยจะของสวง ตกซะนะตกซะ ว้ายตกซะนะโอเคโอ้ อืม อืม ให้จังไหนลูกให้ไหนสิคักให้จังไหนสิคัก
เฮ็ดจังไดก็บ่คัก
โอเคจ้าเดินทางไปบ้านลุงอีค่ะ ตึมตึมตึมกระตึมตึมตึมว้าย ตึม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 ว้าย ตึมตึมตึมกระตึมตึมตึมว้าย ตึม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 กระตึมตึมตึมว้าย อ่ะหันหน้าหันหน้า ตึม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 ว้าย
โอ้ยอีหนู
ตึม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 ว้าย เมื่อยแล้วบ่ลูก ไปใส่ เอ้ยตุ๊กตา
สิไปนอนบ่ลูก
ตุ๊ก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 ตาตุ๊ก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 ตา หนูอยู่ อ่ะตุ้มจุ่มตุ้มตุ้มตุ้มว้าย ได้ได้จ้ะ ว้าย เอา ว้าย เอาลืมบอกให้เลี้ยว
โอ้เอเดี๋ยวร้านสวดกับรุ่น
อ่ะตรงไปหันหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ตรงไปก้อนก็ได้
ตึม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  ว้าย เดี๋ยวจะตกนะเดี๋ยวจะตกนะว้าย เอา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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง ตึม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 ว้าย ซ้ำนี่กับหัวโอ้ยโอ้ยเฮ้ยก็เส้นตื่นแต่หญิง หญิงก็เส้นตื่นแต่หญิง ตึงตึงตึงบังดากบังดากบังดาก
เออนาริตะมูลค่า
ค่ะ
เปลี่ยนไหมระบบเบอร์แฮมเพิ่นอ่ะ
อันซื้อมาแล้ว ซื้อมาเปลี่ยนละตะบ้านยังใส่อันนี้ได้อยู่ ใส่อีกจักหน่อยก่อน มันยังหลาย ตึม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 เด้อตึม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 ว้าย ว้ายว้ายว้ายนี่นาริตะนี่หว่า
ร้านนี้เลยเอ
ร้านนี้แหละร้านข้างหน้าว้า
ร้านนี้ก็ได้
ย จอดซ้ายมือนี่แหละ
เออ
มาหอดบ้านพ่อลุงแม่ป้าแล้วจ้าพี่น้องสวัสดีปีใหม่พ่อรุ่งพ่อลุงอีอ้ายแม่ยายเทพ นี่ยังนี่โอ้โหโอ้โห มาอีตามานี่มาลูกมามาทางนี้มา อ่ะ
บ่ไป ไม่ได้เช็ดน้อง
เออมานี่ทางนี้มาทางพี่น้องมาอยู่ทางนี้
เอาไปหาคุณแม่ก่อนค่ะ
มันลงเหรอ
นี่มาทางนี้มานี่นี่ มาดูนี่มามาดูนี่มาให้ป้ามานั่งลง สวัสดีปีใหม่สิสวัสดีปีใหม่
ทางนี้มาทางนี้
อีหนูลงไปลูก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ร่ำรวยเด้อให้ดีมีแฮงนะคะ
เอาให้ตาเด้อเอาให้ตาเอาให้ตา
เอ้ยคุณตาค่ะ
ปีใหม่สดใส
เอาให้คุณตา
ความใดมันบ่ดีก็ให้มันพ้นผ่านไปซะในท้ายปีใหม่นี่
โอ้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 
ตา
เด้อแพรวพราว
จ้า ตา
หนูนาริตะด้ว
อ่ะ จ้า
ย
อ่ะ
พ่อบิ๊กด้วย
เอาน้องด้วยจ้า
จ้า
นะคะพ่อบิ๊ก
เมียตุน
คนเก่งๆนะคะ
สาธุสาธุเอาให้พ่อลูกก็ไปป่าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนอายุมั่นขวัญยืน
อืม
อ้าว
กูนั่งมาตื่น
ลำลำรวยๆสวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ๋อโอ้เป็นไรสีเป็นไรสี
เช่นกัน
เป็นขบวนเลย
เหมือนกันนะคะ
สีเป็นไรสี
โอ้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 
เออ
ใหญ่สิใหญ่กว่านี่ตาได้นี่
อุ้ยนาริตาจุ๊บจุ๊บน้องหรือยังคะ
แมน เอารักกันเร็วๆก่อนเร็ว
กินบ่กินบ่
ผู้หนึ่งญี่ปุ่นผู้หนึ่งแขก
กินแต่ละเดียวเด้อ
สาวอินเดีย
เบิ่งตาเลย
อุ้ย
อารมณ์ลืม
ยังหนูอยากนอนอู้มาหนูเตรียมอู้เลย เย็นน่ะ
พี่ดายังนอนเอ๋น้องบอก
เบิ่งแล้ว
ละหนาขาวได้แต่ว่าเขียนดำ
นะ
ตัวดำขาหนาขาวแต่ว่าตัว
ดายังนอนอูน้องบอ
ยังก็อยู่นอนอูจ้ะ
เฮ็ดหนาสั่น
คะ
เฮ็ดหนาสั่น
นะคะ
ยืนมือของหนู
นอนตอน
นาริตา
ตรงนี้
นอนโดนแล้วแม่นบ่น่ะ
โดนเติมแล้วนอนอยู่นี่ก็บ่นอนบ้านมันไห้เอาขึ้นมานี่ก็บ่นอน
นอนจนแก้มอยู่
กูเลยเย็นนะอึ้งตึงอยากนอนอู้แต่ว่าเบิ่งเนาะ
ไหนไหนไปดูหน้าสิดูหน้าน้องสิ
อ่ะดูหน้าน้องค่ะนาริตะโอ้โห น้องโฟกัสสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเลย
สวัสดีค่ะ
นอนอูน้องมันเนาะ
เสืออยู่ว่าน้ำดากมาเอาอีหยัง
เออนี่คนละเอาไปหันละบ่ต้องเสิร์ฟดอก
โอ้ยหันหน้าแม่ป้า จะสิมาเสือเพชรอย่างอ่ะ
เฮ้ย เบิ่งแม่สิอุ้มน้องเด้บัดนี้
เอา ไปค่ะ
แม่สิอุ้มน้องเด้บัดนี้
ไปค่ะ
พ่อก็เอามาให้น้องเด้
อืม
แม่สิเอาน้องกันเด้อ
เฮ้ย
หวงอะไร
แม่สิเอาน้องกันเด้อ
หวงบ่คะ
แม่สิเอาน้อง
นี่ล่ะหวงอยู่บ่
โอ้ยแม่หักน้องเด้
นาริตางง
เว้า ตาเว้าหรอเว้าไปแล้ว
บอกแล้วได้บอก
เออนั่งก็ละคาง
ต้องคว่ำ
เออแม่ใจเลย
เออ
อีเมอีเม
เออนี่แม่
ต้องอย่าง
เอา
น้องโฟก
จุ๊บน้องก่อน
ัส
มันสิเป็นนางอย่างเนี้ย
ระวัง
เอา
อ้าว
เด้อ
อยากจับอยากจับ
อ้าวอ้าวอ้าว
อยากอุ้มน้องอยากอุ้มน้อง
อยากจับอยากจับ
อยากจ้า
เอาต้องจับ
ไม่ห่วงแล
จับด้วยลูกหาม้ยิงเด้อ
ว
โอ้ยอุ่มซุ่ม เป็นอุ่มซุ่มเว้ย
ก็ดูมือสาวมือสาว
โอ้คนเดียวนี่เป็นอุ่มซุ่มเลยกันนะเออ
โฟกัส โฟกัสเมื่อไรอีแม่สิมา
วันที่3
เดือนนี้บอก
อันนี้ลูกอัน ลูกของลูกสาวพ่อลุงจ้ะ
สาว
น้องโฟกัสจ้ะ อีหล่าหน่อยอันนี้ก็ชุดพี่นาริตาด้วยนี่จ้ะเอ้ยมันนี้เอามาให้บักหลายเลย
เสียง
เอามาให้หลายเลย
พี่ลามาพี่มาหายายมา
ไปหายายไปหายายไป
เราเจอกันโดนละเนาะล่ะ
แม่ได้น้องใหม่แล้ว
โอ้เป็นกระสอบ
ได้จ้ะ เอาชุดให้น้อง
มีแพมเพิร์สด้วยเหรอคะ
ไหนไหนไหนเสื้อผ้าให้น้องไหน
เอาไปให้ยายไป
เอาไปให้น้องค่ะ
ให้น้องก่อน
เอาหลักไปให้ยายไปเอาไปให้ยายผม
ไปคุณยายเอาแพมเพิร์สไปด้วย
ฮะ ไหนไหน
จับเอาเดี๋ยว
พูดน่ะ
ไปหวดก้อนอันเอาส่งให้น้องคุณเด้อหยิบออกมา
อันนี้ด้วย นาริ นาริ
โอ้ยสุดไทยเอาไปให้น้องให้น้องไหนน้องเอาไปให้น้องโอ้โห
เออให้น้อง
ไม่คือเดี๋ยวสุดเนี่ย
จักเด้
ให้น้องใส่ อ้า ให้น้องใส่โฟกัส
ให้น้องใส่ค่ะลูกให้น้องใส่
ให้น้องใส่นะคะ
เมียนไปไหมปะ
เออ
น้องใส่น้องใส่
เอาไปในห้องก็ได้ไหมไปในห้อง
น้องใส่น้องใส่เลย
เก่งมากลูกเก่งมาก
ไหนเอาให้น้องเอาให้น้อง
เอาไปให้น้องเด้อ
น้องใส่บ่เป็น
โอ้ให้พุ่นน่ะ เอาล่ะเออโอ้ย
เฮ้ ย
อยากใส่ปาก
อือจือ
อยากนอนพร้อม
นั่นอยากนอนบ่บ่ทันนอน
พยายามเสือใส่ปากน้อง
อือจือ
อะไรบ่ทันนอน
คุณจะเป็นนางตังเหรอ
อะไรตาบ่ทันนอนบ่ ฮะข้าจะเล่นบ่ล่ะ มัวแต่เล่นไม่นอนเลยบ่
เต้นโชว์แล้วแล้วแต่ตึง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 แล้ว
เต้นโชว์ได้เร็ว
นั่น
นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
โอเคเดี๋ยวปิดคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะวันนี้พาน้องนาริตะมาเล่นกับน้องโฟกัสค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายบายบายก่อน
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเสียชุดให้น้อง
น้องใส่
เดี๋ยวให้น้อง
เอ้า
เอาสุด
น้องสิใส่เองดอกลูกน้องสิใส่เอง
เออ ว่าให้เอาเออเอาให้